เคยรู้สึกเหมือนกันไหมครับว่าเราทำงานหนักมากๆแบบเหนื่อยในทุกๆวันบางคนแบบตื่นเช้ามาออกไปทำงานกลับบ้านดึกดื่น คือเราทำงานหนักขนาดนี้เราควรจะแบบมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้นแล้วไหมมีอะไรที่ดีกว่าเดิมซื้อบ้านได้สักหลังสองหลังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทำไมเราถึงติดอยู่ในวงจรเดิมๆที่เราไม่สามารถออกไปไหนได้สักที วันนี้ฟังเงินเพลินก่อนนอนก็คืออยากจะมาพูดในหัวข้อคนรวยไม่ทำงานเพื่อเงินจากหนังสือพ่อรวยสอนลูกครับว่าเฮ้ยทำไมคนรวยเขาถึงไม่ได้ทำงานเพื่อเงินกันล่ะทำไมเขาทำงานน้อยกว่าเราตั้งเยอะแต่ทำไมชีวิตเขาถึงได้แบบดีขึ้นเรื่อยๆสุขสบายขึ้นเรื่อยๆวันนี้ลองไปฟังดูกันนะครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจและผมคิดว่ามันจะเปลี่ยนมุมมองทางการเงินของทุกๆคนไปเลยเพราะว่ามันก็เคยเปลี่ยนมุมมองทางการเงินของผมเหมือนกันนั่นก็คือคำว่าคนรวยไม่ทำงานเพื่อเงินที่ผมไปอ่านเจอมาในหนังสือพ่อรวยสอนลูกครับซึ่งคือตอนได้ฟังครั้งแรกเอ๊ยตอนได้อ่านครั้งแรกครับมันก็แบบค่อนข้างแปลกเลยคือถ้าเขาไม่ทำงานเพื่อเงินเขาจะทำงานไปเพื่ออะไรเพราะว่าเราก็ต้องแบบใช้เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนใช้เงินในการทำนู่นทำนี่ทำนั่นใช่ไหมครับคือเราทุกคนก็คือต้องการทำงานหาเงินแล้วก็เอามาใช้ชีวิตในปัจจุบันของเราเองเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกๆคนไปไขข้อสงสัยคำนี้แหละว่าคนรวยไม่ทำงานเพื่อเงินมันคืออะไรแล้วทำไมถึงเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างอิสรภาพทางการเงินครับงั้นก็มาเริ่มต้นกับคำพูดที่ว่าคนรวยไม่ทำงานเพื่อเงินของคุณโรเบิร์ตคิโยซากิกันครับ คือในหนังสือเล่มนี้ครับคุณโรเบิร์ตผู้เขียนเขาเขียนถึงเด็กคนหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นตัวคุณโรเบิร์ตเองเนี่ยแหละครับมีพ่อสองคนพ่อคนหนึ่งเป็นคนที่รวยกับพ่ออีกคนหนึ่งเป็นคนที่จนซึ่งในความหมายของเขาอะครับมันไม่ได้หมายความว่าแบบว่าโอ้จนไม่มีตังค์กินข้าวหรือว่ารวยแบบรวยล้นฟ้าแต่ว่าหมายถึงชุดความคิดของเขาครับซึ่งเอ่อโดยส่วนใหญ่แล้วคนทั่วไปที่คุณโรเบิร์ตนิยามก็คือจะเหมือนกับพ่อจนครับเพราะว่าเขาเชื่อว่าความสำเร็จมาจากการทำงานที่หนักรับเงินเดือนแล้วก็ไต่เต้าขึ้นไปในสายงานซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าแนวคิดเนี้ยคุณโรเบิร์ตเขาให้คำนิยามว่าจะทำให้คนส่วนใหญ่ติดอยู่ในกับดักหนูสนามแข่งหนูหรือว่า Rat Race ครับซึ่งสนามแข่งหนูในความหมายของคุณโรเบิร์ตครับมันมีความหมายถึงวงจรชีวิตที่มนุษย์คนหนึ่งต้องตื่นเช้ามาทำงานอย่างหนักแล้วก็หาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแต่มันก็คือไม่มีจุดสิ้นสุดว่า โอเคเราวันนี้เราหยุดทำงานได้ คือมันจะไม่ใช่อย่างนั้นครับ ถ้าเราหยุดทำงานปุ๊บ เราจะแบบไม่มีเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เราจะไม่มีเงินผ่อนบ้าน เราจะไม่ไม่มีที่อยู่อาศัย เราจะไม่มีค่าเดินทาง ดังนั้นคนที่อยู่ในสนามแข่งหนูอะครับ ก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆบนล้อหมุนที่อยู่ในกรง เพื่อที่ว่าเราจะได้แบบว่าทำงานแล้วก็เอาเงินมาใช้จ่ายไปเรื่อยๆ แต่ถึงแม้ว่าจะวิ่งเร็วแค่ไหนอะครับ มันก็ยังอยู่ที่เดิม มันไม่มีความก้าวหน้าอย่างแท้จริงในชีวิตทางการเงิน หรือว่าชีวิตส่วนตัว อันนี้ก็คือความหมายของสนามแข่งหนูของคุณโรเบิร์ตครับ แต่ในขณะเดียวกันพ่อรวยของคุณโรเบิร์ตเขาก็สอนว่าคนรวยมักจะมุ่งเน้นไปที่การสร้างทรัพย์สิน ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้คุณแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำงานอยู่ เช่น การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หุ้น หรือว่าการสร้างธุรกิจครับ ดังนั้นนี่ก็เลยเป็น spoil เล็กน้อยว่าคนรวยไม่ได้ทำงานเพื่อเงิน แต่คนรวยทำงานเพื่อสร้างทรัพย์สินครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าโอเค ถ้าเราเป็นคนจนเราอาจจะทำงานเพื่อเงินนะ เพื่อเงินในที่นี้ก็คือเราต้องตื่นเช้ามาไปทำงานแล้วก็หาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันส่วนตัว แต่ว่าถ้าเราลองนึกในทางสมมุติว่าถ้าวันไหนเราหยุดทำงานแล้วเราจะเอาเงินมาจากไหนใช้จ่าย แต่ถ้าคุณมีอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า หรือว่าหุ้นที่จ่ายปันผลแบบ passive income หรือว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวที่จ้างพนักงานแล้วเราแบบไม่ต้องทำงานเองอะครับ รายได้ก็ยังจะไหลเข้ามาในกระเป๋าเราเรื่อยๆ แม้ว่าเราจะนอนหลับเที่ยวหรือว่าใช้เวลากับครอบครัว นี่ก็เลยเป็นความแตกต่างใหญ่ๆเลยครับของพ่อรวยกับพ่อจนในหนังสือเล่มนี้ครับ ทีนี้เราก็อาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงติดอยู่ในวงจรสนามแข่งหนูกันล่ะ ถ้าเป็นแบบในหนังสือเลยนะครับ คุณโรเบิร์ตก็ได้อธิบายว่าคนส่วนใหญ่มักจะถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัว กลัวว่าเงินจะไม่มีพอใช้ หรือว่ากลัวว่าจะตกงาน ความกลัวเนี่ยแหละที่จะทำให้พวกเขาต้องทำงานเพื่อเงินเดือนต่อไป แล้วก็ในขณะเดียวกัน ความโลภก็อาจจะผลักดันให้พวกเขาใช้เงินมากขึ้น เมื่อหามาได้มากขึ้น นำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อจากไลฟ์สไตล์ครับ ก็คือยิ่งเรามีเงินเดือนเยอะ เราก็อยากจะอัปเกรดคุณภาพชีวิตของตัวเอง อัปเกรดสิ่งต่างๆ ดังนั้นเงินเดือนจะเพิ่มสูงขึ้นเท่าไหร่ มันก็ไม่ได้ทำให้เรามีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น สินทรัพย์เราก็อาจจะไม่ได้เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นครับ ถ้าเรามีเงินเฟ้อจากไลฟ์สไตล์ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอ่านเจอในหนังสือครับ ก็คือคุณโรเบิร์ตเขียนว่าจริงๆเราทุกคนก็ล้วนจะโดนแบบหล่อหลอมใช่ไหมครับว่าโอเค ตั้งใจเรียนๆเรียนให้เก่งนะ โตขึ้นไปจะได้ทำงานที่มั่นคง แต่งานที่มั่นคงก็คืองานที่อยู่ในสนามแข่งหนูครับ ก็คือเป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นพนักงานทำงานเพื่อบริษัท เป็นพนักงานที่ทำงานเพื่อเงิน ถูกต้องไหมครับ แต่ว่ามันไม่มีใครสอนเราเรื่องความรู้ทางการเงิน มันก็เลยเป็นเหตุผลที่มาข้อที่สองก็คือ คนส่วนใหญ่ขาดความรู้ทางการเงินครับ เพราะว่าโรงเรียนสอนให้เราเป็นพนักงานที่ดี แต่ว่าเขาไม่ได้สอนวิธีสร้างความมั่งคั่งให้กับเรา ดังนั้นหลายคนก็เลยไม่รู้ความแตกต่างระหว่างทรัพย์สิน หนี้สิน และพวกเขาก็มักจะซื้อหนี้สินที่พวกเขาคิดว่าเป็นทรัพย์สินครับ จริงๆหนังสือเล่มนี้ต้องบอกก่อนนะครับ มันเป็นหนังสือที่น่าจะนานมากๆแล้ว เป็นช่วงที่ทำให้คุณโรเบิร์ตดังเลย แล้วผมมองว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่ถูกไปซะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็แค่หยิบยกบางส่วนที่เราเห็นว่าดี แล้วก็เอามาพูดในพอดแคสต์นี้นะครับ อย่างที่บอกว่าเราโดนหล่อหลอมมาเพื่อให้ทำงานที่มั่นคง เช่นงานราชการอะไรเงี้ยครับผมจริงๆก็คือผมก็ว่างานราชการหรือว่างานเป็นพนักงานบริษัทมันก็ดี แค่ถ้าเรามีความรู้ทางการเงิน แล้วเราก็เอาเงินส่วนที่ได้เยอะๆ หรือว่าเงินเหลือครับไปลงทุนในหุ้นหรืออะไรเงี้ย มันก็ทำให้เรามีชีวิตทางการเงินที่ดีได้ ถูกต้องไหมครับ มันไม่จำเป็นว่า อ๋อ คิดนอกกรอบออกไปแล้วก็ไปเป็นนักลงทุนเลยสิ ทำไมฉันต้องมาทำงานบริษัทด้วย อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมแอบเห็นแตกต่างนิดหน่อย งั้นขอกลับมาที่เรื่องหนี้สินกับทรัพย์สินก่อน อย่างที่เรามักจะเห็นได้ชัดเลย เช่นก็คือการซื้อรถยนต์ใหม่ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นทรัพย์สิน แต่จริงๆแล้วมันก็คือหนี้สินครับ เพราะว่ารถยนต์มันจะมูลค่าลดลงเรื่อยๆ นอกจากนี้มันยังมีค่าบำรุงรักษาอีก แถมเรายังต้องเสียเบี้ยให้กับมันด้วย ถ้าเราเลือกที่จะผ่อนใช่ไหมครับ ถ้าเปรียบเทียบกับคนที่ลงทุนในพอร์ตหุ้นที่เติบโตแล้วก็จ่ายปันผลให้เราเรื่อยๆอะครับ อันนั้นนะครับจะเรียกว่าทรัพย์สินที่แท้จริง อย่างบ้านก็เป็นอีกหนึ่งกรณี หลายๆคนอาจจะคิดว่า อ๋อ ซื้อบ้านปุ๊บเรามีทรัพย์สินเป็นของตัวเราแล้วนะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านที่ไม่ได้เอาไปปล่อยเช่าหรือว่าเอาไปสร้างรายได้ได้อะครับ ก็อาจจะเป็นหนี้สินก็ได้ แล้วเราจะออกจากสนามแข่งหนูอย่างไรได้บ้าง หรือเริ่มสร้างความร่ำรวยเหมือนคนรวยได้อย่างไรบ้าง วันนี้ก็จะมี สี่ บทเรียนที่ผมหยิบจากหนังสือมาฝากครับ ข้อแรกเลยก็คือให้ทุกคนที่อยากออกจากสนามแข่งหนู ลองดูเป็นพวกการสร้างทรัพย์สินแทนหนี้สินครับ เริ่มต้นจากแบบสิ่งที่เล็กๆมากๆเลยก็ได้ เช่น การลงทุนในกองทุนรวมหุ้นดัชนี การซื้ออสังหาหลังแรกเพื่อให้เช่านะครับ เน้นว่าต้องให้เช่า ถ้าอยู่เองอ่ะมันก็อาจเป็นหนี้สินเล็กน้อยนะครับ หรือว่าเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆที่สามารถสร้างรายได้แบบ passive income ได้ ข้อที่สองนะครับ ก็คือลองเข้าใจความแตกต่างระหว่างทรัพย์สินและหนี้สินแบบจริงๆจังๆนะครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจทางการเงินนะครับ ก็เราก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าสิ่งเนี้ยมันจะสามารถสร้างรายได้ให้กับเราในอนาคตได้ไหม ถ้ามันสร้างได้ อันนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าทรัพย์สิน หรือหนี้สินเราก็ต้องถามกับมันว่าโอเคการซื้อสิ่งนี้การผ่อนสิ่งนี้จะเป็นการดึงเงินออกจากกระเป๋าเราหรือเปล่า อันเนี้ยครับก็เป็นความเข้าใจง่ายๆระหว่างทรัพย์สินแล้วก็หนี้สิน ยิ่งเราแยกแยะระหว่างมันได้ดีมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะเข้าใจเรื่องการสร้าง asset เป็นของตัวเองครับ ข้อที่สามที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆก็คือทุกๆทรัพย์สินนะครับ ถ้ามันสร้างรายได้ด้วยตัวมันเองได้ มันก็จะแบบว่ามีเงินสดมาให้เราใช่ไหมครับ เช่นลงทุนในหุ้นปันผล เราก็จะได้เงินปันผลมา สิ่งนี้ครับคือสิ่งที่สำคัญมากๆที่เราจะต้องเอาไปทำ นั่นก็คือการ reinvest ครับ คือถ้าเราได้เงินปันผลมาปุ๊บแล้วเอาไปช้อปปิ้งสะใจเลย คือมันก็อาจจะไม่ได้เติบโตขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเราลองกลับกัน เราได้เงินปันผลมา หนึ่งหมื่น บาท เราเอากลับไปซื้อหุ้นจ่ายปันผลตัวเดิม กองทุนจ่ายปันผลตัวเดิม สิ่งนี้ครับมันจะทำให้ในอนาคตเราจะได้เงินที่มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ ข้อที่สี่ก็คือการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการเงินส่วนบุคคลเนี่ยแหละครับ คือจริงๆการเงินส่วนบุคคลมันมีเบสิกที่ง่ายมากๆ มันมีไม่กี่ทักษะด้วย ดังนั้นก็คือถึงแม้โรงเรียนจะไม่มีสอน แต่ก็อยากให้ทุกคนลองศึกษาดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ดีๆ แบบว่าฟังเงินเพลินก่อนนอน หรือว่าเข้าเรียนคอร์สเกี่ยวกับการเงินและก็การลงทุนนะครับ มันก็จะช่วยให้เราออกจากสนามแข่งหนูได้ไวขึ้นเท่านั้น เพราะว่ายิ่งเรารู้เรื่องการเงิน เราเอาเงินไปลงทุน เอาเงินไปสร้างทรัพย์สิน หรือว่าแม้แต่การทำธุรกิจอะครับ มันก็จะช่วยให้เรามีทรัพย์สินที่มากขึ้น แล้วว่าทรัพย์สินนั้นมันก็จะจ่ายเงินให้เรามากขึ้นเรื่อยๆครับ และนี่ก็คือบทเรียนสำคัญจากหนังสือพ่อรวยสอนลูกของคุณโรเบิร์ตคิโยซากิครับ ในหัวข้อที่ว่าคนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน แล้วก็ขอ recap สั้นๆอีกครั้งก็คือ หนึ่ง คนรวยจะมุ่งเน้นไปที่การสร้างทรัพย์สิน แล้วก็ไม่ได้เน้นว่าโอเคได้รับเงินเดือนมาเอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหมด ก็คือเอาไปลงทุนเพิ่ม เอาไปสร้างธุรกิจ เอาไปซื้ออสังหาต่างๆครับ ข้อที่สอง คนส่วนใหญ่ยังอยู่ในวงจรสนามแข่งหนูอยู่ เพราะว่าความกลัว ความโลภ แล้วก็การขาดความรู้ทางการเงินครับ อันนี้ในหนังสือบอกนะ ข้อที่สาม วิธีการออกจากวงจรนี้สิ่งที่ง่ายมากๆเลยก็คือพยายามสร้างทรัพย์สินให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าความแตกต่างระหว่างทรัพย์สินกับหนี้สินคืออะไร แล้วทรัพย์สินที่เราสร้างมาสร้างรายได้ให้เราไหม ถ้าสร้างรายได้แล้วเราเอาไปลงทุนต่อหรือเปล่า การที่เราเอาไปลงทุนต่อ reinvest เนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้ทรัพย์สินของเรางอกเงยมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สร้างรายได้ให้เรามากขึ้นเรื่อยๆครับ นี่ก็อาจจะเป็นกุญแจสำคัญสู่อิสรภาพทางการเงินที่ใครหลายๆคนอาจจะมองหาอยู่นะครับ และนี่ก็คือบทสรุปของ episode ที่สี่ครับ คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน ถ้าชอบพอดแคสต์นี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วน feedback ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีตรงไหนที่อยากปรับปรุงให้ดีมากขึ้นหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ จะเอาทุกๆคอมเมนต์ไปปรับใช้อย่างแน่นอนครับ วันนี้ก็ไปละครับ บ๊ายบาย